สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานะคะ หรือว่าตอนนี้หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักกับเธอนะคะ ในนามของยูกิไหทองคำนั่นเอง ซึ่งยูกินะคะ เธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มากความสามารถนะคะแล้วก็ยังอายุน้อยมากๆ ก็คือปัจจุบันอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น แต่เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะ เก่งแล้วก็มากความสามารถทั้งในเรื่องของการร้องการรำการเต้นการแสดงก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ครบเครื่องจริง ๆนะคะแล้วก็ต่างมีการพูดถึงเธอเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะ ก็ฝึกฝนตัวเองตั้งแต่เด็ก แล้วก็ยังเป็นคนหนึ่งนะคะที่แบบว่าชื่นชอบในด้านของหมอลำวงการลูกทุ่งวงการเพลงนะคะ จนทำให้เธอเนี่ยก้าวเข้ามาสู่วงการนั่นเองนะคะ แล้วแฟนๆก็คอยสนับสนุน ปัจจุบันก็ถือได้ว่ามีฐานแฟนคลับนะคะที่เยอะมากๆเลย แล้วยูกินะคะ ปัจจุบันนะคะ เธอก็ได้มีการประกาศลงจากวงหมอลำเสียงวิหคแล้วก็ได้มีการนะคะมาอยู่กับทางค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะคะแล้วก็ได้มีการเซ็นสัญญาอะไรต่างๆ เหมือนว่าระยะเวลาการเซ็นสัญญาเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นระยะเวลา 3 ปีนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าส่งกำลังใจให้กับยูกินะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเธอเนี่ยนะคะได้เรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะมีการแบบว่าพูดถึงแล้วก็มาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับผลงานของยูกิกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะได้ว่ายูกิเองนะคะ เธอก็ได้มีการอัปเดตตารางงานคิวงานในเดือนมีนาคมออกมาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยนะคะ ที่คิวงานของเธอเนี่ยแน่นมากๆ แล้วก็คิวงานเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าเต็มจริง ๆ มีงานแทบจะทุกวันเลยนั่นเองนะคะ ก็ต่างมีเจ้าภาพเนี่ยมาจับจองคิวต่างๆ ทั้งงานพรีเซนเตอร์นะคะ รวมทั้งงานคอนเสิร์ตงานเพลง รวมทั้งงานรายการอะไรต่างๆด้วยนะคะ เหมือนว่าทางอาจารย์ประจักษ์ชัยเองนะคะ ก็เคยได้มีการมาอัปเดตว่าตั้งแต่แบบว่าเซ็นสัญญากับยูกิเนี่ยก็คือคิวงานเนี่ยโทรมาเนี่ยนะคะ ไม่อั้นเลยเรียกได้ว่ามีคิวงานเนี่ยมาจับจองตลอดเลย เรียกได้ว่าคิวงานเธอเนี่ยแน่นมากจริง ๆ อย่างเดือนมีนาคมเนี่ยนะคะ แทบจะเต็มทุกวันเลย แต่ว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ก็ได้มีการออกมาโพสต์อยู่เหมือนกันว่า เดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคมเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นเลยก็คือตอนนี้เนี่ยนะคะ คิวงานเธอเนี่ยนะคะ เต็มล่วงหน้าไปหลายเดือนเลยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราเนี่ยนะคะ เห็นอีกหนึ่งเส้นทางของยูกินะคะ เกี่ยวกับการทำงานของเธอ เธอก็น่าจะดีใจมากๆเหมือนกัน ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางการทำงานของเธอนั่นเองนะคะ แล้วเธอเนี่ยนะคะก็ตั้งใจทำงานมากๆ เราก็เชื่อนะคะว่าเธอน่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ในอีกหนึ่งเส้นทางของเธอยังไงก็ร่วมสนับสนุนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับยูกิกันได้ ตอนนี้มีการอัปเดตคิวงาน เฉพาะเดือนมีนาคมนะคะ แต่ก็เชื่อได้เลยนะคะว่าในเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ ก็น่าจะมีการอัปเดตออกมานะคะ ถึงคิวงานก็ต้องบอกว่าคิวงานเธอเนี่ยก็น่าจะแน่นมากๆเลยนะคะ ยังไงก็รอสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับยูกิกันได้ในทุกๆงาน เพราะว่าทางค่ายเองก็ได้มีการอัปเดตออกมาอยู่เรื่อยๆ รวมทั้งก็ได้มีการพูดถึงว่ายูกิเนี่ยมีคิวงานละครติดต่อมาด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องมา รอติดตามกันนะคะ ว่างานละครเนี่ยจะเป็นแนวไหนทางช่องไหนก็ต้องมารอติดตามกันเหมือนว่าตอนนี้เนี่ย ก็ได้มีการเปรยๆนะคะ พูดถึงรายละเอียดคร่าวๆออกมาก็ต้องมารอติดตามกัน แล้วก็รอสนับสนุนเธอเนี่ยได้ในทุกๆงานเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีทั้งคิวงานในโซนกรุงเทพภาคกลางนะคะ แล้วก็ภาคอีสานนั่นเองนะคะ ก็ต้องมารอติดตามกันสำหรับคิวงานของยูกิเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ